ซาคามิจิวะสวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม School Girl Simulator กันนั่นเองนะคะ วันนี้เบญญ่าจะพูดดังให้สุดนะคะ ก็เข้าไปเลย ไม่รอละอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวกดอนุญาตก่อนนะคะ ก็ รอก่อนนะคะ แป๊บนึงนะทุกคน มันอาจจะช้านิดนึงนะคะ แต่ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าตัวละครเริ่มต้นของเราก็คือยันจางนั่นเองนะคะ เบญญ่ายังคิดไม่ออกเลยนะคะ ว่าจะเอาเสื้อผ้าตัวไหนดีนะคะ ใครที่คิดออกแล้วบ้างบอกเบญญ่าทีนะคะ เบญญ่าคิดไม่ออกเลย ซึ่ง hair hairstyle มันก็เหมือนแบบเกมยันเดเระนะคะทุกคน แต่เพียงแค่น้องเนี่ย เราก็จะไปดูด้านหลังของผมผมน้องนะคะ เพื่อให้เราจะได้แบบเลือกทรง อัน ตรงผมตะกี้เนี่ยคือทรง เอ้ย อันนี้ก็น่ารักเหมือนเหมือนอาราน่าตัวละครหนึ่งอะค่ะ ไม่ใช่ตัวละครลับนะคะ เป็นตัวละครที่ เอ้ยเอ้ยชอบนะทรงผมเนี้ยสีเนี้ย เบญญ่าชอบทรงผมนี้นะคะ แต่ว่ามันดูแปลกๆอะค่ะทุกคน ก็ทรงผมก็จะเป็นทรงผมฟรีๆนะคะ ทรงสีผมม่วงม่วงกว่า ก็ eye color แล้วก็หน้าตาน้องก็จะประมาณนี้ก็แล้วกันนะ ก็ อะไรอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ เลือก สี อยาก เฮ้ยตะกี้อะคน ไม่เป็นไรนะคะ น้องน่ารักเนาะ ก็ไม่ได้หลงน้องหรอกนะ ทุกคนเข้าใจเป็นญาติด้วยนะ เนี่ยคือคอสตูมนะคะ เราจะเลือก ทุกคนชอบสีไหนอะไม่ใช่ชอบสีฟ้าเนาะ ก็แล้วแต่ตัวเองดีกว่านะคะ เพราะว่าทุกคนอาจจะชอบไม่เหมือนเบญญ่าก็ได้นะ จะว่าไปทุกคนก็ไม่ได้ชอบเหมือนเบญญ่านี่นะ เฮ้ย ตรงนี้น่ารัก เฮ้ย อันนี้น่ารักนะ ไม่ใช่ตรงนี้ สีผม เปลี่ยนดีกว่า ทรงผมจะได้แบบ มันจะได้เนียนเนียนเนียนหน่อย เอาเนียนเนียนหน่อยอะทุกคน มันยากไม่อยากแบบ ให้มันมันดูแบบจับผิดอะทรงผมน้องมันจะดูแบบ พิลับพิเลนอะทุกคนนะ มันจะแบบไม่เนียนอะทุกคนเข้าใจเนาะ เฮ้ย อันนี้นี่ตรงนี้ เฮ้ย ตะกี้เปลี่ยนทำไมคืออะไรเนี่ย ก็ต้องมาหาอีกแล้วนะคะ ว่าฮะอย่าทำ ก็ให้น้อง อยากจะให้น้องศูนย์หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเหมือนเดิมนะคะ ก็ไม่รู้นะว่าไปเปลี่ยนทำมะเขืออะไรเนี่ยค่ะ ขอโทษที่พูดอย่างนี้นะคะ ก็อันนี้แหละคน เฮ้ยน้องหมูนะน้องหมูน่ารักนะ กดรัวๆเลยนะคะ ก็ น้องหูแมวน่ารักเนาะ ไม่ชอบหูแมวทุกคน แป๊บหนึ่งนะ สีนี้แหละน่ารัก น่ารักถูกใจเรานะคะ ก็ แป๊บหนึ่งนะมีเสียงแล้วเนาะ กดนี่เลยค่ะนิวเกม อันนี้ก็เล่นในในคอมได้นะคะ ทุกคน ก็อาจจะมีโฆษณามาแทรกนิดนึงนะ แต่ก็อย่างน้อยก็ปิดเสียงไว้อยู่นะคะ ก็ไม่ได้เปิดเสียงให้มันรบกวนอะไรนักหนาตรงนะคะ ก็เนาะ แล้วมันก็ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ มันก็จะขึ้นคำว่า hello หน่อยนะคะ ก็ อันนี้ก็ต่อยนะคะ ก็ต่อยนะ อันนี้ก็ไม่ได้ฝึกเล่นอะไรเลยนะคะ ก็กด R เพื่อวีนะคะ อันนี้ก็เสมือนเหมือนเกมยาดาริฉบับเก่า แต่ก็มันก็ไม่ได้เหมือนอะไรหรอกนะคะ ยกเว้นตัวอังตัวอาคารนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ มันเหมือนมากเลยค่ะ เราจะมาหา Easter egg ในเกมยาดาริกันนะคะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย คนชมรมอะไรอะทุกคนนี่ชมรมอะไรวะ เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอ ก็คุยกับเขาหน่อยนะคะ ก็ อยากอยากถามไงคะ อยากคุยด้วยเนาะ เฮ้ย อะไรนะ ก็แบบมันก็แบบเผลอนั่งแบบนี้เลย ก็เนาะ ก็แบบว่าคุย ให้มันเด่นนะคะ What เฮ้ยทุกคนรู้ไหมว่า คนไหนคือคนไหนอ่ะ ไม่ใช่อ่ะ อยากรู้ว่าคนไหนคือหัวหน้าสภานักเรียนทุกคน ใครรู้บ้างว่าคนไหนคือหัวหน้าสภานักเรียนอ่ะ อยากรู้ว่าทุกคน เฮ้ย ใครรู้บ้างว่าคนไหนคือสภานักเรียน ช่วยหน่อยได้ไหมทุกคนไม่ยังไม่รู้อะทุกคน เฮ้ยทุกคนเป็นยังไม่รู้หรือว่า หรือว่าคนที่ใส่ อ๋อรู้แล้วทุกคนปอกปอกสีน้ำเงินน้ำเงินคือ หัวหน้าสภานักเรียนนั่นเอง หรือว่าสภานักเรียนนั่นแหละไม่ใช่หัวหน้าหรอก ก็เดี๋ยวเราจะไปคุยกับเขาดูนะคะ เพราะว่า เรา เอ่อกด Y กว่าซิซิว ทุกคนนี้นะคะ ก็เป็นเหมือนจะเป็นสภานักเรียนนะคะ ก็ ให้นางเนี่ยกด L นะ กด A เท่ากับ ให้นางตามเรามานะคะ ในห้องนี้นะคะ เพราะว่าห้องนี้ก็แทบ ไม่มีใครเลยใช่ไหมล่ะ เฮ้ย ออกไป ก็เราก็จะคุยกับคนนี้นะคะ คนนี้เนี่ย เหมือนจะแบบ ฉันอยากคุยเรื่องเอ่ออะไรดี เบญญ่าอยากรู้นะคะว่าคนคนไหนคือสภานักเรียนเบญญ่าอยากเป็นสภานักเรียนนะคะ เพราะว่าเบญญ่าไม่อยากเป็นคนปกติอะคนปกติก็น่าเบื่อแล้วนะ ทุกคนถามจริงถามจริงเถอะ ทุกคนอยากให้มีอะไรช่วยหน่อย ทุกคนรู้เปล่าว่าใครคือสภานักเรียนนะหาไม่เจอภารกิจวันนี้คือไปเป็นสภานักเรียนนั่นเองนี่ไงคนนี้ใช่ไหม คนนี้น่าจะใช่แหละ ก็แบบก็เราก็ เฮ้ยนี่ไง อ๋อคน คนนี้ไงทุกคน แล้วก็ได้เป็นสภานักเรียนแล้วนะคะ พอได้เป็นสภานักเรียนทำอะไรหรอ ทำอะไรก็ที่ได้ที่อยากทำ เราจะไม่ออกเอ้ยไลบารุ แหมแหมไลบารุเธออยากตายมากใช่ไหม อยากโดนเผา ไลบารุจังฉันอยากคุยกับเธอ อันนี้มาพูดกับฉันเดี๋ยวนี้ พวกเธอนี่ ขอโทษ ฮ่า เธอคนนี้อย่าเพิ่งไปไหน อ่าอันนี้ก็จะไม่มีคำว่าจอยนะคะทุกคนก็เราก็จะ เราก็จะเงินลดนะคะคือเงินลดคนละหนึ่งค่ะหนึ่งร้อยเยนแปลว่าโดนคนละหนึ่ง แหมอย่ามาห้าวนักนะเสียเงินเท่าไหร่ฉันก็ไม่แคร์หรอกอยากฉันอยากเนี่ยมันจะหันมานะคะ เราก็ต้องแบบ ใกล้หัน เป็นสภานักเรียนต้องทำยังไงหรอ ใช้ชีวิตให้ได้หนึ่งวันค่ะ วันนี้ก็ดีใจนะคะที่เราก็ได้จุดชอบเมนูเลยนะ เซนเซกัน กดเป็นไงวะมูฟก็ไปที่ My Scene นะคะก็ จะเห็นนะคะ ทุกคนเข้าไปใหญ่นะคะ โอ้โห นั่นแหละ อะไร คือสรุปว่าทุกคนมาตามฉันเลยเหรอเนี่ย ภารกิจของวันนี้คือ ต้องเป็นสภานักเรียนหนึ่งวันนะคะทุกคน ทุกคนต้องไปหาคนที่หัวเหลืองโบเป็นโบสีชมพูชมพูนะคะ เดี๋ยวพาไป เหมือนนางไปอยู่ไหนไม่รู้นะคะ แต่ว่า ตอนนี้ก็บินไปแล้วนะคะ ก็ ตอนนี้เราก็หัวมุดหัวมุนนะคะ แต่น่าจะใส่อย่างนี้ค่ะ เอ่อ ถุงเท้าลายสก๊อตนะคะ หรือลายเป็นทางลายนะคะ ก็ ถ้าหานางเจอก็จะก็จะเป็นจอยคอนซิลหมายถึงว่าเป็นจะเข้าเข้าสู่การเป็นสภานักเรียนได้นะคะ คนนี้ก็ไม่รู้คนคนนี้มานะคะ หรือว่าเราจะ นี่นะคะ คนนี้ไงนะ คนนี้นะคะ เดี๋ยวตามคนนี้ไปก่อนนะ เพราะว่าคนนี้ไม่ยังไม่รู้นะคะว่าเขาเนี่ยอยู่ห้องไหนอยู่ห้องไหนคนละห้องไหนนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็ตามนางไปด้วย ก็อยากคุยกับได้ขอโทษขอโทษขอโทษนะเซนเซลนะคะ ไม่เป็นไร ทุกคนเป็นยากจะ game over ทุกคนอ่ะจริงดิ นักขอไปก่อนนะคะ แล้วมาเจอกัน อี พี หน้า เล่นเกม School Girl Simulator มาเจอกันนะคะ อี พี นี่คือการเล่น อี พี แรกค่ะ อาจจะทำต่อเลยนะคะ ขอทำต่อเลยตอนนี้